หลายๆ คนมักจะถามว่าเครื่องฟอกอากาศรูปแบบไหนที่จะเหมาะสมกับการใช้งานในเมือง แล้วก็สำหรับประเทศไทยนะครับ ทาง RISC เองเนี่ยมองในเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการออกแบบครับ การออกแบบเนี่ยเราต้องดูบริบทของเมืองด้วย เพราะว่าเมืองในกรุงเทพกับเมืองที่ต่างจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการออกแบบระบบที่เราใช้ ระบบตอนนี้มีเทคโนโลยีมากมายที่เราให้เลือกใช้ได้ สำหรับข้อ 2 นะครับ เป็นเรื่องของการนำระบบหรือเทคโนโลยีมาใช้ให้เหมาะสมกับประเทศไทยครับ เทคโนโลยีที่มาใช้สำหรับการสร้างเครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่นะครับ ไม่ควรที่จะก่อให้เกิดความร้อนสะสมมากขึ้นไปอีก เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เมืองร้อน อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการออกแบบโดยใช้หลักการของความยั่งยืนนะครับ รูปแบบของระบบเนี่ยไม่ควรที่จะปรับเปลี่ยนบ่อย ไม่ควรที่จะเสียบ่อย จนต้องมีการนำมาปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานนะครับ วันหนึ่งถ้าเรามองว่าประเทศไทยเวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆ ไฟฟ้าดับน้ำไม่สามารถใช้ได้ เราสามารถจะใช้เครื่องฟอกอากาศได้อย่างไร ถ้าเราออกแบบโดยนำพลังงานทดแทนหรือพลังงานจากธรรมชาติมาใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับระบบปรับอากาศนะครับ ทุกวันนี้มีหลายหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ได้วิจัยและพัฒนาเครื่องฟอกอากาศ เพื่อช่วยลดมลภาวะทางฝุ่นให้กับเมืองอยู่แล้วนะครับ หนึ่งในเครื่องฟอกอากาศด้วยเทคโนโลยียักษ์เขียวนะครับ ที่ทาง RISC ได้ร่วมวิจัยและพัฒนา หวังว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้สามารถลดมลภาวะทางฝุ่นให้กับเมืองได้นะครับ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมรับชมการสาธิตเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับที่ 101 True Digital Park ครับ